บัดนี้สิพาไปเที่ยวพี่น้องครับภูห้วยอีสันอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้เป็นยังไงไปเบิ่งภาพกันพี่น้องครับผม ไปที่อำเภอสังคมหนองคายครับเอ้ยพูดละภูห้วยอีสันฮะ
ก้อนเมฆตินั่น ก้อนเมฆตินั่น
ก้อนเมฆเนี่ยเมฆลอยต่ำขึ้นเป็นปรากฏการณ์
ป๊า ดโถ
ฝนตกต่อเนื่องหลายมือพี่น้องเอ้ยนะครับฟ้าโปร่งฟ้าเปิดนะครับมีแดดในตอนกลางวันให้ได้ความชื้นสูง ส่งผลในช่วงนี้ครับบรรยากาศช่วงมือวันหยุดที่ผ่านมาภูห้วยอีสันอยู่ที่ตำบลสังคมขออภัยตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคม
ค่ะ
เกิดปรากฏการณ์ทะเลหมอกไอหมอกเป็นจำนวนมากพูดล่ะเลี้ยวไปสุดลูกหูลูกตา อุณหภูมิตอนนี้หนาวเย็นกำลังมีแห้งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา
อืมกำลังดี
คือเลี้ยวไปในพี่น้องครับเสียนสองฝั่งโขงของไทยและสปปลาว
ค่ะ อ๋อก็เป็นตะลุดเท่านั้น
นะครับเห็นว่านี่
อ๋อ
ไปนั่งโอลนซ่าเมื่อกี้เนี่ยก็สิพูดแล้วคันแม่นมันเสียกด้วยก็สิตกลงไปทางสปปลาวพูดแล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะแนวย่านแม่นโอ
อย่าเจิดแห้งนะครับเนาะ
้ ตรงนี้จุดชมวิวทะเลหมอกตินี่ ป้านมางามแถบภาคเอ้ยไปได้เป็นหยัง
แม่นครับ ครับ
อาทิตย์หน้านี่ไปชมทะเลหมอกเสาร์อาทิตย์นี่ไปซะเป็นหยังเฮา
อืมไก่งามอีหลีเนาะเพราะว่าบรรยากาศดีให้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ โอ้ กำลังคลึกครื้นนะคะ
นี่แหละครับก็คือสิมีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยนะครับเนาะเป็นกลุ่มรถอีแท็กในพื้นที่ค่อยให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับอ่าอย่างเพียงพอโดยเฉพาะช่วงวันหยุดชาวบ้านกระทาเนี่ยแหละครับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สีมาเด้อว่าสันว่าจะสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
อืม ค่ะ ถ้า ถ้าผู้ขาน้ำแน่เด้อ <laughs> ผู้ขากสิไปคือกันถ่าน้ำแน่เด้อค่ะ
อำเภอสังคมนี่เอ้ยคือมันเป็นอำเภอที่เรียกได้ว่าเป็นชายแดน
ค่ะ อืม
ติดกับทางหนึ่งก็สิเป็นอิหยังเกาะอำเภอปากส้มบ่อำเภอหยังล่ะ
อ่าแมนของเมืองเลย
แม่นบ่เมืองเลย
แมนค่ะ ติดเมืองเลยแมน
ติดปากส้มเตี่ย
ค่ะ
แล้วก็ติดอุดร
อุดรเออ
แล้วก็ติดสปปลาว
ค่ะ